เล่ากันว่าในราชสมัยราชวงศ์โครยอ มีบัณฑิตคนหนึ่ง เดินทางมาจากแดนไกลเพื่อเข้าร่วมการสอบแข่งขัน วันหนึ่งเมื่อเขาเดินทางมาจนถึงช่วงเย็น ก็พบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางภูเขา ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงจามจากหมู่ไม้เลื้อยและพุ่มไม้ริมทาง แต่ไม่เห็นใครเลย เมื่อคิดว่ามันแปลก เขาจึงลงจากหลังม้า ตั้งใจฟัง เขาได้ยินเสียงจามอีกครั้ง และดูเหมือนว่ามันมาจากรากของไม้เลื้อยที่อยู่ข้างๆทาง ดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนใช้ของเขาขุดรอบๆ เขาขุดและพบกะโหลกศีรษะของคนตาย มันเต็มไปด้วยดินและรากของไม้เลื้อยได้ทะลุเข้าไปในรูจมูก การจามเกิดจากความรำคาญที่วิญญาณรู้สึกได้ถึงการมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในโพรงจมูก บัณฑิตคนนั้นรู้สึกสงสารและเห็นใจ เขาจึงล้างกะโหลกในน้ำสะอาด ห่อด้วยกระดาษ แล้วฝังลงไปที่เดิมบนเชิงเขา นอกจากนี้ เขายังได้จัดอาหารสำหรับถวายเป็นเครื่องเซ่นสักการะ และกล่าวคำอธิษฐาน คืนนั้นหลังจากที่เขานอนหลับไปแล้ว เขาได้ฝันว่า มีปราชญ์คนหนึ่งมาหาเขา เป็นชายชราผมยาว โค้งคำนับขอบคุณเขาแล้วพูดว่า เพราะบาปที่ได้กระทำไว้ในชาติปางก่อน เลยต้องวนเวียนอยู่เช่นนี้ ลูกหลานของข้าก็เช่นกัน ถูกทำลายทั้งหมด ร่างของข้าก็แหลกสลายเป็นผุยผง เหลือเพียงกะโหลกศีรษะของข้าเท่านั้น และนั่นก็คือสิ่งที่ท่านได้พบใต้ไม้เลื้อย เพราะไม้เลื้อยทะลุผ่านมันช่างน่ารำคาญนัก โชคดีที่ท่านเป็นผู้มีใจเมตตาสงสาร ช่วยเหลือและให้อาหารข้า ความเมตตาของท่านช่างยิ่งใหญ่กว่าขุนเขา และเหมือนพรที่ข้าได้รับเป็นครั้งแรก ไม่เคยได้รับจากใครเลย ไม่เคยมีใครนึกถึงข้า แม้ว่าพลังจิตวิญญาณของข้าจะไม่กล้าแกร่ง แต่ข้าก็ปรารถนาที่จะตอบแทนความกรุณาจากท่านตามวิธีการของข้า ดังนั้นข้าจะใช้พลังเพื่อท่าน การเดินทางในปัจจุบันของท่านมีวัตถุประสงค์เพื่อพยายามสอบคัดเลือก ข้าจะบอกท่านล่วงหน้าว่าจะต้องกรอกอะไร หัวข้ออะไร มันเป็นตัวไหนในโครง ท่านจงจำไว้ให้ดี เสียงสัมผัสในหัวข้อ ยอดเขาและยอดแหลมของเมฆฤดูร้อน ข้าได้แต่งบทกวีให้ท่านแล้ว ซึ่งถ้าท่านใช้มัน จะทำให้ท่านชนะเป็นที่หนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย บทกวีมีอยู่ว่า เมื่ออาทิตย์ทอแสงทองสู่ท้องฟ้า หมู่เมฆาลอยคลุมยอดเขาสูงตระหง่าน ชายชราผมขาว กล่าวบทกวีต่อไปจนจบ เมื่อกล่าวจบ เขาก็ย้ำต่อบัณฑิตท่านนั้นว่า จำไว้ให้ดี แล้วก็หายตัวจากไป ชายผู้นั้นตื่นขึ้นจากความฝันด้วยความประหลาดใจ แต่ก็คิดว่ามันคงเป็นเพียงความฝัน แล้วเขาก็เดินทางมุ่งสู่กรุงโซลต่อไป เมื่อมาถึงกรุงโซล เขาก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง ที่การสอบเป็นไปตามที่ชายชราผมขาวในความฝันบอกเขาทุกประการ เขาเขียนสิ่งที่ชายผมขาวบอกเขาในความฝัน และเมื่อผลสอบออกมา ก็ปรากฏว่าเขาสอบได้ที่หนึ่ง สอบติดขุนนางเป็นคนแรก เขานึกในใจว่าที่หนึ่งที่เขาได้รับ เป็นเพราะการแทนคุณของผีโดยแท้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้านจากประเทศเกาหลี ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ